สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็มาชมเลขเด็ดกันต่อนะครับ กับช่องส่องหวยนี่นะฮะก็จะมีสูตรเด็ดๆมาให้ชมกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นสูตรสองตัวใช้สูตรงวดต่องวดนะฮะ ก็ หลายๆวิดีโอที่ทำมาเนี่ยเป็นสูตร ข้ามงวดใช่ไหมฮะแต่สูตรนี้เป็นสูตรงวดต่องวดแต่จะเป็นเลขบนอย่างเดียวเลยนะฮะ เป็นเลขสองตัวครับหางเดียวด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปเลือกชมเลือกดูกันนะครับไปที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตร ต่องวดนะฮะสูตรงวดต่องวดนะฮะ สูตร สองตัว แบบต่องวดนะฮะ อีกหนึ่งสูตรนะฮะแล้วก็บนอย่างเดียวนะครับ เป็นสูตรใหม่เลยนะฮะข้อมูลสูตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ข้อมูล นะฮะสูตรนะครับ วงเล็บต้นฉบับไปเลยนะฮะเพราะเพิ่งคิดมาใหม่ๆเลยนะฮะ ครับเป็นเสนอที่แรกที่นี่ทีเดียวนะฮะ ก็จะเป็นสูตรต้นฉบับนะฮะข้อมูลนี่หลักสิบ ก็จะประกอบไปด้วยหลักแสน เอาเป็นสีเขียวไปเลยนะฮะ ข้อมูลหลักสิบนะฮะ ใช้หลักแสนเป็นสีเขียวนะครับเป็นหลักแสนนะครับ บวกกับ หลักร้อย บน ร้อยบนนะครับ แล้วก็บวกกับหลักสิบบน แสนหลักสิบบนนะฮะ แล้วก็หลัก บวกด้วย หลักหน่วย หลักหน่วย ของสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่ง นะฮะคือหลัก หลักสิบนะฮะอันนี้ข้อมูลหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ ข้อมูลหลักหน่วยฮะ ข้อมูลหลักหน่วย ใช้สีแดงนะครับเพื่อให้เห็นแตกต่างชัดๆนะฮะ ก็จะใช้ร้อยบน หลักร้อยบน บวกกับ ร้อยหน้า ข้อหนึ่งนะฮะ ร้อยหน้าครั้งที่สองนะฮะมันจะมีครั้งที่สองนะ ร้อยหน้าครั้งที่สอง แล้วก็บวกกับ สิบ หน้า ครั้งที่สองนะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ สองฮะ บวกเลขคงที่สอง เดี๋ยวมาดูวิธีการหาสูตรกันครับ นะฮะ วิธีการหาสูตรจากหน่วยอาจากสูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เอาข้อมูล ผลการออกรางวัลให้มาดูก่อนนะฮะ ก็คือเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะฮะ หนึ่งเดือนแปดนะครับ ผลการออกรางวัลก็คือแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง รางวัลที่หนึ่งนะฮะ สองตัวก็อยู่ที่ห้าศูนย์ฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งห้า สองแล้วก็ห้านะฮะสามตัวครั้งที่สอง หนึ่งสี่แล้วก็สองนะฮะ มาดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือน แปดฮะ เก้าเก้าสี่ แล้วก็ แปดหกห้า ครั้ง เลขท้ายสองตัวก็หกสามนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์สองนะฮะ ครั้งที่สองก็อยู่ที่ สองสี่แล้วก็เจ็ดนะฮะ มาดูผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่ง เดือนเก้าฮะ รางวัลที่หนึ่งห้าศูนย์หก สามห้าหกนะสองตัวอยู่ที่สามหนึ่งนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งฮะ ครั้งที่สองก็คือศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะฮะ แล้วก็ผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนเก้า ศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก สองตัวอยู่ที่ห้าแปดนะฮะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ครั้งที่สองก็ห้าหนึ่งสองนะครับนี่ฮะ ก็หมดข้อมูลที่จะ มา ดูกัน ต่อไปก็เป็นงวดที่จะหานี่ก็คืองวดวันที่หนึ่งเดือนสิบและหนึ่งตุลานี่นะฮะนะฮะเราจะหางวดนี้ครับ มาดูครับข้อมูล ของหลัก หน่วยกันเลยครับ หลักสิบนะฮะอันดับแรกต้องหาหลักสิบก่อนนะฮะ นี่นะครับ มาดูข้อมูลหลักสิบ หาหลักสิบกันไปก่อน หาทีละหลักนะฮะมันถึงจะ เน้นให้ตรงสูตรนี่นะฮะคือเน้นให้ตรงตรงหลักนี่นะฮะ ข้อมูลหลักสิบครับหลักแสนบวกหลักร้อยบน หลักสิบบน บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งอ่านะฮะคือข้อมูลนะฮะ มาดูกันครับว่า ตัวไหนฮะหลักแสนคือตัวนี้ฮะหลักแสนครับ บวกหลักร้อยบน ร้อยบน แล้วก็หลักสิบบน แล้วก็ หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ฮะ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาคำนวณกันครับสูตรนี้ นี่แหละครับ ก็จะเป็นแปดบวกกับแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหกวางที่หกเลยครับ อันนี้เป็นหลักสิบนะฮะ วางที่หกครับ วางไว้ก่อนเลยนะฮะหกครับ มาหางวดต่อไปเลยนะครับก็คือเนี่ยฮะสูตรเดิมนี่แหละครับก็คือหลักแสนหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมาหาของ สูตรนี้นะฮะเป็นหลักสิบนะครับ เก้า บวกกับแปดนะฮะ เก้าบวกกับแปด ได้สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกกับสองได้ยี่สิบห้าครับวางที่ห้าตัวหลังตัวเดียวนะครับเป็นหลักสิบนะฮะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตรวจเช็คดูว่างวดก่อนโน้นนะฮะเรามาตรวจเช็คว่าหลักสิบของตัวบนนะฮะก็คือหลักสิบนะฮะ สำหรับงวดนี้นะฮะของสิบหกเดือนแปดนี้ คำนวณจากสิบหกเดือนแปดไปดูที่หลักสิบของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าครับเห็นไหมมันก็จะตรงนะฮะเราหาหลักสิบนะฮะ แล้วไปหาต่อกันงวดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปก็คือ ใช้หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยบนครั้ง หลังวันที่หนึ่งนะฮะแล้วก็หลัก หน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วคำนวณครับ ตัวนี้ยังอยู่ที่หลักสิบเลยนะฮะ มาดูการคำนวณครับเป็นห้าบวกสามได้แปดครับแปดบวกกับห้า อ่าแปดบวกกับ ห้า แปดบวกกับห้าได้สิบสามนะครับ อันนี้แปดบวกกับห้าได้สิบสามนะฮะสิบสามบวกกับหนึ่งได้สิบสี่นะครับ วางที่สี่ไปเลยครับหลักสิบนะฮะ วางที่สี่นะครับนี่นะครับมาตรวจสอบดูนะครับมันจะตรงกับหลักสิบของตัวนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้านะฮะ ลองมาหาของงวดนี้ครับว่าจะตรงตัวไหนครับ ว่าตัวไหนจะมานะฮะก็คือ หลัก แสน หลักร้อย หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับแล้วเราก็จะมาคำนวณกันครับ ตอนนี้หาหลักสิบอยู่นะฮะ โดยใช้สีเขียวนี่นะฮะ เป็น หลักแสน ศูนย์บวกกับหกได้หกครับบวกกับสี่ได้สิบครับ สิบบวกกับศูนย์ก็ยังได้สิบอยู่นะครับสิบนั่นก็คือหนึ่งกับศูนย์ตัวหลังตัวเดียวครับใช้ศูนย์นะ ดูนะฮะหลักสิบของงวดนี้ของสูตรนี้นะครับ จะมาตามนี้หรือเปล่าลองมาดูกันนะครับนี่นะฮะได้ ศูนย์นะครับ มาดูต่อครับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับก็คือ หลักหน่วยครับ เราจะมาหาหลักหน่วยกันจากสูตรนี้นะครับ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะหลักหน่วยเราจะใช้เป็นสีแดงนะฮะ ตามข้อมูลข้างบนนี้นะฮะหลัก หน่วยก็คือหลักร้อยบนนะข้อมูลสูตรนะฮะ บวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักสิบหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกคงที่สอง มาดูกันครับว่าคำนวณยังไงฮะหลักร้อยบนนะฮะหนึ่ง หลักร้อยบนนะแล้วก็ หลัก ร้อย แล้วก็หลัก สิบ ของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะฮะ ตัวนี้เราก็จะมาทำการคำนวณแล้วบวกได้สองนะฮะตัวนี้นะฮะ บวกต่อได้สองอันนี้เป็นหลักหน่วยนะฮะ แปดดูการคำนวณนะครับแปดบวกกับหนึ่งได้เก้าครับเก้าบวกกับ สี่ได้สิบสาม สิบสามบวกกับสอง ได้สิบห้าครับก็วางที่ห้านะครับ มาดูครับนะ ตัวนี้มาเทียบกับตัวนี้ก็คือห้าตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะหลักสิหลักหน่วยนะฮะเราหาหลักหน่วยอยู่นะครับ เมื่อครบตรงนี้เราจะจับคู่เลยครับ ได้ครบตัวนี้ก็จับคู่ไปเลยกับตัวเดียวนี่แหละครับมันก็คือ หกห้าครับ หกห้า มาดูกันที่งวด สิบหกเดือนแปดนี่ก็หกห้านี่นะฮะ วงไว้ให้เลยฮะ เหล็กบนครับบนตัวเดียวครับ มาดูต่อครับของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าหางวด ข้อมูลของสิบหกเดือนแปดนะฮะ จากตามสูตรเลยนะครับหลักหน่วยนะฮะก็จะใช้หลักร้อยบนนะฮะ ร้อยบน บวกกับร้อยหน้าครั้งที่สองแล้วก็สิบหน้าครั้งที่สองครับสามหลักนี้นะฮะแล้วเราก็จะมาคำนวณกันครับ ชุดนี้บวกต่อได้สองนะฮะ ก็คือแปดนะฮะบวกกับสองได้สิบครับสิบบวกกับสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกกับสองได้สิบหกครับหลักหน่วยวางที่หกครับ นะ ครบแล้วนะเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้ลองดูกันนะครับว่าหกมันจะมากับหลักหน่วยตัวนี้นะฮะมันจะตรงกันเลยนะฮะเห็นไหมฮะ สูตรนี้เข้าอย่างนี้จับคู่ได้ห้าหก ตรงหลักด้วยนะครับ ตรงตัวแล้วก็ตรงหลักด้วยนะครับไม่ต้องกลับเลยนะฮะนี่นะครับห้าหกนะฮะ มันออกสามห้าหกสองตัวท้ายตัวเดียว ก็คือห้าหกครับ นะถูกงวดที่สองนะครับ มาดูงวดที่สามต่อไปเลยครับ นี่เลยฮะ สูตรเดียวกันนี่แหละครับก็คือนี่ฮะตามสูตรครับหลักร้อยนะฮะ หาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลัก สิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ ชุดนี้บวกได้สองนะฮะตามสูตรครับ หลักหน่วยนะฮะ การคำนวณนะครับก็จะเป็นสามบวกกับศูนย์ได้สามนะครับบวกกับหนึ่งได้สี่แล้วก็บวกได้สองได้ห้าครับ ถูกไหม อ่าสาม บวกกับหนึ่ง อ่าสามบวกกับศูนย์ ได้ สามครับสามบวกกับหนึ่งได้สี่สี่บวกกับสองได้หกครับ อ่าต้องหกนะฮะถึงจะถูกนี่ครับหกครับ เรามาดูตรวจสอบดูครับหกก็จะมาตรงกับหกตัวนี้ใช่ไหมฮะหลักหน่วยครับตรงกับหลักหน่วยนี่นะฮะ แล้วชุดนี้อ่า ก็ตรงกันจับคู่ก็คือสี่หกนะฮะ สี่หกครับ แล้วไปดูผลรางวัลก็คือตัวนี้นะฮะเลขท้ายสามตัวก็คือหกสี่หกครับ ก็สี่หกนะฮะสองตัวครับ นี่นะฮะ ก็ใส่ วงกลมไว้ให้เลยว่าจะถูกแล้วนะครับ ชุดนี้ได้มาแล้วเราจะมาหางวดต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบจากสูตรนี้ครับ หาหลักหน่วยครับตอนนี้ก็จะหาหลักหน่วยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเอ้ยหลักร้อย บวกหลัก ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองแล้วก็จะบวกกันเลยครับ เนี่ยบวกต่อได้สองนะครับชุดนี้นะฮะตามสูตรครับ หน่วยครับ หาหลักหน่วยนะฮะ คำนวณครับก็จะเป็นหกนะฮะ บวกกับห้าได้สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดบวกกับหนึ่ง ได้สิบสองครับสิบสองบวกกับ สองได้สิบสี่ครับ หลักหน่วยอยู่ที่สี่ครับ นี่ฮะ ตามสูตรนี้นะครับ อยู่ที่สี่นะฮะก็จะมาจับคู่กับชุดนี้นะฮะ จับคู่ก็จะได้ศูนย์สี่ตัวเดียวเลยครับ ก็ลองดูนะครับพิจารณาดูนะฮะสำหรับว่าที่ ศูนย์สี่ อ่า ว่าที่เลขสองตัวบนนะฮะอันนี้สูตรนี้ได้ตัวเดียวเลยนะครับ ศูนย์สี่ครับ ลองหาหลักร้อยมาใส่ดูนะฮะ นี่ฮะศูนย์สี่ครับแต่หลักร้อย อ่าที่ช่องส่องหวยคำนวณนี่ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะฮะ ก็จะมีสาม มี ห้าประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีหกหรือยังไงนี่นะฮะต้องไปเปิดดู สูตรที่ทำทำมานะฮะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะฮะ นะ ต้องย้อนกลับไปดูว่าสูตรหลักร้อยนะฮะได้ตัวไหนบ้างนะฮะ ครับจากช่องส่องหวยนะฮะ ว่าไปตามสูตรครับมาหรือไม่มาก็ ต้องพิจารณากันนะครับชอบหรือไม่ชอบนะฮะ อันนี้เอามาให้เป็นดูดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ดูเป็นแนวทางครับ การตัดสินใจใดๆขึ้นอยู่ที่ท่านจะพิจารณาเอาเองนะฮะ เพราะว่าสูตรหลายสูตรนี้ก็มา คนละอย่างคนละแบบไปเลยนะครับแต่ว่า ความเป็นไปของสูตรนี่นะฮะแต่ละสูตรมันก็มีช่องทางของมันนะฮะ สูตรไหนที่ เข้า นะ แค่ตัวเดียว แต่ว่าผลมันก็คือ มันอาจจะหลุดไปเลยนี่นะฮะ พองวดต่อมา เราก็จะปรับให้มันตรงนะฮะแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่าแม่นหลังหวยออก มันก็ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องการงวดต่อไป เพราะว่าทางงวดนี้นี่นะฮะ ถ้ามันไม่ถูกเลยใช่ไหมฮะแต่ว่า สามงวดนี้นะมันถูกมานะฮะแล้วงวดต่อไปนี่มันจะไม่ถูกนะฮะสมมติว่าสี่มันจะไม่มานี่นะฮะ เราจะมาปรับสูตรนี้ใช้ นะ มันก็จะเลยต้องปรับให้มันตรงกับงวด ตัวเลขที่ออกมาใหม่ เข้าใจนะฮะ ทำไมถึงว่าแม่นหลังออกเนี่ยมันต้องแม่นนะถ้าไม่แม่นงวดต่อไปเราจะไม่รู้เลยเลยว่างวดต่อไปนี้ทิศทางมันจะไปทางไหนนะฮะเราก็จะต้องทำให้ทิศทางของงวดปัจจุบันนี่นะฮะคืองวด งวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ให้มันตรงซะก่อน เราถึงจะไปคิด ไป คำนวณว่างวดต่อไปมันจะมาตัวไหนนี่นะคือช่องทางของสูตรมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับว่าคนทำสูตรทั้งหมดเนี่ยเขาจะเข้าใจตรงนี้ แล้วก็คนที่ไม่ได้ทำสูตรเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแม่นหลังออกกันจังเนี่ยใช่ครับยอมรับเลยว่าต้องแม่นหลังออกนะ เพราะว่าเราหวังผลงวดต่อไปครับ อธิบายให้เข้าใจเท่านั้นนะฮะชี้แจงให้เข้าใจครับ ก็ตรงนี้แหละครับสำหรับเลขชุดนี้ก็ได้มาเท่านี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับมาหรือไม่มาชอบหรือไม่ชอบตัดสินใจกันเอาเอานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงข้อมูล ช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะครับ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นช่วงท้ายๆของงวดนี้แล้วนะฮะก็จะมีอีกประมาณชุดสองชุดนี้ก็จะเอา ชุดที่เรียกว่าตัวเดียวตัวเดียวนี่นะฮะหางเดียวนี่นะฮะมาให้ดูลองติดตามกันดูนะครับก็จะเหลือชุดสามตัวอีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งวิดีโอนะฮะเป็นเลขบนตัวเดียวเลยนะครับ อาจจะอยู่ในชุดสรุปก็ได้นะลองติดตามดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ